เมื่อท่องพระรัตนตรัยจนแนบจิตแล้ว เมื่อหยุดท่องจะเสื่อมหรือไม่ครับ
ทุกสิ่งมีความเกิดและดับและมีความเสื่อมสิ้นอยู่โดยปกติ พระรัตนตรัยคือการไม่ท่องเราต้องแยกคำว่าการท่องกับผลลัพธ์ที่เกิดจากการท่องไม่ได้เหมือนกัน การท่องเนี่ยมันอาจจะเสื่อมนะแต่ผลของการท่อง มันจะไม่เสื่อม คุณสมบัติของพระรัตนตรัยจะยังคงทำหน้าที่อยู่บนจิตใจของเราแต่จะทำอยู่ภายใต้ ระบบ นอกเจตนาไม่ได้บนเจตนาถ้าท่องนี่คือเจตนา ทุกอย่างที่เรา ทำเราพูดเราคิด มันคือกลไกของการทำกรรม แล้วกระบวนการของกรรมที่ถูกทำไปแล้วจะมีวิบากคือสิ่งที่ตกค้างหรือถูกเก็บที่จะนำส่งไปสู่การเสวยผลหรือชดใช้จากสิ่งที่เราทำมา ไม่มีใครหนีออกไปจากระบบนี้มันจะตกเป็นของเราในสิ่งที่เราทำทั้งหมด การท่อง เราอาจจะหยุด บนเจตนาเนี่ยมันจะไม่ทำ มันก็ยุติไปได้หรือเสื่อมไปได้แต่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นบนจิตใจแล้วจะไม่มีทางเสื่อมมันจะยังคงอยู่อาจจะเป็นวิบากรอคอยในเบื้องหน้าได้ อย่างเงี้ย